หมอปลายทำนายนนกุล-แอฟไว้แบบนี้ก่อนลุ้นปีหน้ามีข่าวดีรักต่างวัยค่ะ อยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันยังไม่พร้อมที่จะใช้สถานะแฟนสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกแอฟทักษอรและพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ซึ่งพักหลังทั้งคู่ค่อนข้างเปิดเผยออกสื่อกันมากขึ้น ล่าสุดหมอปลายพลายกระซิบได้ทักดวงคนในวงการบันเทิงไทย ว่าปีหน้าจะเป็นขาขึ้นของใครหลายๆคนในรายการทัวร์มาลงแน่นอนว่าคู่ของนนกุลแอฟก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกพูดถึง โดยหมอปลายบอกว่าเป็นคู่ที่ดวงส่งเสริมกันหนักมาก ส่วนตัวก็ค่อนข้างเชียร์สุดใจ ถามว่าอุปสรรคของทั้งคู่นั้นมีไหม ก็มีแน่นอนค่ะ หลายละลอกด้วย แต่เขาทั้งสองคนมั่นใจมั่นคงจริงใจต่อกัน เสียงจากคนรอบข้างจะพูดอะไรก็ให้ปล่อยไปนั่นเองค่ะ